สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ แพทย์หญิงธารินีตั้งตระกูลวชิระค่ะ วันนี้หมอโอรีวิวนิทานเรื่อง โทริเด็กหญิงผมแดงค่ะ อันนี้เห็นอะไรไหม อันนี้ก็ผู้หญิงเด็กนะ อันนี้ผมเขานะ มันใหญ่ <laughs> มันใหญ่มากขนาดนี้นะ ดูดิ มันสมเป็นนิทานมากเลยนะ ก็ <coughs> ของ Plan for Kids นะคะ ราคา 125 บาทนะ เรื่องก็อันนี้ก็ เดี๋ยวเอาแต่งนะ เรื่องโดย ชองแท็กแชร์ค่ะ ภาพโดยยองชอนยุน แปลโดยมูนะคะ ค่ะ ก็ เล่าให้ฟังก่อน ก็เนี่ยค่ะ โทริ ผม ทั้งเนี่ย ผมมันทั้งหยิกทั้งแดงเนาะ ค่ะ คือเขาในเรื่องเขาบอกเขาฝันเนาะ แต่ว่าเนี่ยความจริงก็คือผมเขาเป็นอย่างเงี้ย มันใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ คือดูแล้วก็โคตรตลกเลย ว่าเนาะ แล้วนี้ไปที่โรงเรียนทำไง พอเขาไปเรียนวิชาต่างๆ ผมมันก็จะเปลี่ยนรูปไปตามที่เขาเรียนวิชานั้นนะ มันคือนิทานเนาะ มันตลกดีอะ แล้วก็ เนี่ยทีนี้ คือโทริก็อาย อายก็เลยไม่ไปโรงเรียนนะคะ ทีนี้พอดีขึ้นก็ไปโรงเรียน ปรากฏเพื่อนหายไปไหนหมดที่ไหนได้ คนอื่นที่เขาผมธรรมดาใช่ไหม ที่แท้เขาก็แบบไปทำผมมาน่ะ โทริเขาก็ดีใจเนาะแม้กระทั่งคุณครูเขาก็ทำผมด้วย ค่ะ ก็น่ารักดีค่ะ อือหือ <laughs> อันนี้ขำเนาะ คือหมอบอกว่า หมอโอบอกชวนลูกดูแล้วบอกว่านี่ดูสิผมของคุณครูมันน่าดื่มไหมล่ะ เงี้ย ลูกบอกว่าก็มันน่าดื่มแต่ดื่มไม่ได้นะแม่ ถ้าดื่มเข้าไป <laughs> แม่คิดดูสิว่ามีผมอยู่ในปากมันจะเป็นยังไงนะหมอโอแบบ คิดตามแล้วโคตรตลก <laughs> ค่ะ อ่านประวัตินิดนึงนะ ผู้เขียนเรื่องชองแท็กแชร์ เรียนจบสาขาวิจิตรศิลป์จากมหาวิทยาลัยคนกุ ตอนนี้ทุ่มเทเวลาให้กับการเขียนหนังสือสำหรับเด็กและทำงานเป็นประธานบริษัทพิงโดฟินจำกัด ซึ่งทำแอนิเมชันและสื่อการศึกษารวมถึงยังเป็นอาจารย์ในวิทยาลัยสื่อศิลปะเกาหลี ปัจจุบันมีลูกสาว2คนชื่อ ซอยอนและทาอิน <coughs> ผู้วาดภาพประกอบ ยองชอนยุน จบการศึกษาสาขาศิลปะตะวันตกจากมหาวิทยาลัยทันกุ ปัจจุบันเป็นประธานบริษัทออกแบบคาแรคเตอร์โทริดีไซน์ ซึ่งมีความสุขและสนุกกับงานที่ทำอยู่ นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาคาแรคเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ของปารีสบาเกต บาสกินโรบินในประเทศเกาหลี และตัวละครโทริจากเรื่องโทริเด็กหญิงผมแดงที่ส่งออกไปยังประเทศต่างๆ ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ปัจจุบันมีลูก2คน ลูกสาวชื่อชอยอง ลูกชายชื่อชอจุนค่ะ ก็ เมื่อวานนี้ก็พูดเรื่องยอมรับความแตกต่างเนาะ หมอว่าหนังสือนิทานพวกนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะเด็กๆก็แตกต่างบ้างค่ะก็เพื่อนๆก็ไม่ใช่ล้อเนาะ แต่ว่ายังเป็นเพื่อนจริงๆนะช่วยกันดูแล ก็เป็นนิทานที่น่ารักดีก็หามาให้ลูกอ่านได้นะคะถ้าอยากเจอหมอโอก็มาได้นะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ